ในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตมีบทบาทต่อชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การมีตัวตนบนโซเชียลมีเดีย การสื่อสาร ธุรกรรมทางการเงิน ไปจนถึงการสร้างพื้นที่เสมือนจริงอย่าง Metaverse แม้จะสะดวกสบาย แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ การก่ออาชญากรรมออนไลน์ และจากปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ดังกล่าวที่ได้แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำเป็นต้องมีมาตรการกวดขันปราบปรามอย่างเด็ดขาดกับอาชญากรรมออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก โดยล่าสุดวันที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจภูธรภาค 2 และตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ได้สนธิกำลังบูรณาการกับเจ้าหน้าที่สำนักงานกสทช.และกองทัพบก โดยกองกำลังบูรพาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 นำหมายค้นจากศาลอาญามีนบุรี และศาลจังหวัดสระแก้ว เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวน 2 จุด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสระแก้ว โดยจะยกตัวอย่างในกรณีเคสของจังหวัดสระแก้วที่ทำให้เห็นถึงความพยายามที่จะกระทำความผิดของเหล่ามิจฉาชีพ ซึ่งผู้ต้องหาได้ใช้อาคารสำนักงานขายคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ไม่ได้มีการก่อสร้าง ลักษณะเป็นอาคารร้าง อยู่ในพื้นที่ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นแหล่งปฏิบัติการ โดยตรวจพบการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ โดยมีบริษัทเอกชนรายหนึ่งเป็นผู้ขอใช้บริการติดตั้งอินเทอร์เน็ตภายในอาคารดังกล่าว ซึ่งเป็นสายอินเทอร์เน็ตแบบความเร็วสูง ซึ่งมากกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตตามบ้านเรือนโดยทั่วไปอย่างผิดสังเกต นอกจากนี้ยังพบว่ามีการลักลอบฝังสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตใต้ดิน ลากผ่านที่ดินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณด้านหลังอาคารร้างดังกล่าว เป็นระยะทางกว่า 700 เมตร ก่อนจะข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชา และพบอีกว่ามีการขอใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในลักษณะเดียวกันมาติดตั้งยังอาคารดังกล่าว รวมทั้งหมด 6 วงจร ตรวจสอบพบหมายเลข IP ที่เปิดให้บริการกว่า 384 หมายเลข มีชื่อผู้ขอใช้บริการอินเทอร์เน็ตจำนวน 4 ราย แต่พบว่าผู้ชำระค่าบริการรายเดือนกลับเป็นบุคคลเดียวกัน
พวกเราก็สงสัยนะครับ ว่าคนร้ายเนี่ยโทรมาจากต่างประเทศแล้วทำไมถึงสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทยได้ ในการโทรเข้ามา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มองไปที่เรื่องของเสาสัญญาณต่างๆ เสาผู้ให้บริการ ที่ติดตั้งอยู่ตามแนวชายแดน เราก็ได้มีปฏิบัติการ ในการล้มเสาต่างๆ และดำเนินคดีกับสถานีเถื่อนที่ผ่านมาที่ท่านเคยเห็นมานะครับ แต่ในครั้งนี้เราพบว่า สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราไม่คิดมาก่อน ก็คือคนร้ายได้มีการลักลอบ นำสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตลอดผ่านแนวชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนพนันออนไลน์ ได้ใช้ในการเข้ามาหลอกลวง ประชาชนคนไทย ซึ่งประเด็นนี้นะครับผมขออนุญาตเหลือให้ทุกท่านว่า ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรักษาการต้องการให้สาวถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เพราะการทำผิดลักษณะนี้ถ้าไม่ใช่คนที่มีอิทธิพล หรือมีกลุ่มทุนที่มีเงินจำนวนมากก็ไม่สามารถทำได้ครับ ที่มาของเรื่องนี้ครับเกิดจากทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้จัดตั้งศูนย์สายตรวจไซเบอร์ขึ้นมา แล้วพบความผิดปกติตามแนวชายแดนในการใช้สัญญาณนะครับ ก็ได้มาร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ครับ และทางกสทช.ในการตรวจสอบและเฝ้าติดตาม เรามีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าในพื้นที่ต่างๆเป็นเวลานับเดือนนะครับ แล้วท้ายที่สุดเราพบว่า คนร้ายกลุ่มแก๊งนี้ได้ใช้ คอนโดร้าง ในการติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตและลอดสายผ่านแนวชายแดน ไปยังจุดที่เราเชื่อว่าเป็น ที่ ให้มีการจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งจากการตรวจสอบเราพบว่ามีบริษัท หนึ่งในกรุงเทพมหานครเป็นผู้จ่ายค่าเช่าสัญญาณซึ่งเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั่วไปครับ แล้วลอดสายไปให้ทางฝั่งนู้นใช้ แล้วเราพบว่ามีคนในฝั่งกัมพูชา ซึ่ง เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ได้คอยสั่งการในเรื่องต่างๆในประเด็นนี้นะครับเราก็จะได้มีการขยายผล ในการนำคนร้ายเหล่านี้ มาลงโทษ นะครับในข้อหาเบื้องต้นเราได้มองประเด็นในเรื่องข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยรับอนุญาต เรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ เกี่ยวเรื่องการร่วมกันฉ้อโกงประชาชน รวมทั้งการมีส่วนร่วมใน องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับซึ่งจะเป็นข้อหาที่หนักมาก โดยเฉพาะยิ่งคนที่ไปช่วยเหลือในการติดตั้งสายลากผ่าน ขณะนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ เอาคนที่ไปร่วมมือในการติดตั้งสายลากผ่านต่างๆติดตั้งระบบให้กลุ่มแก๊งคนร้ายต่างๆเอามาลงโทษด้วย
ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ถือเป็นการป้องกันและตัดวงจรการก่ออาชญากรรมทางออนไลน์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงหรือฉ้อโกงต่างๆ ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากประชาชนมีเบาะแสหรือได้รับความเดือดร้อน สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือสายด่วน AOC 1441